ตำแหน่งพนักงานต้อนรับที่ไม่ได้เงินเดือน แต่ทรงอิทธิพลที่สุดในร้านสะดวกซื้อ คือเจ้าสี่ขาที่นอนขวางประตูครับ เรามักจะมองข้ามก้อนขนที่นอนนิ่ง ๆ อยู่หน้าประตูอัตโนมัติ โดยหารู้ไม่ว่า นี่คือแลนด์มาร์คที่แม่นยำยิ่งกว่า Google Map เวลาจะนัดเพื่อน การบอกว่าเจอกันหน้าเซเว่นที่มีหมาสีขาวหูตกนอนอยู่ มันเข้าใจง่ายและเห็นภาพชัดเจนกว่าการส่งพิกัด จี พี เอส เสียอีก มันคือประติมากรรมที่มีชีวิตที่ช่วยระบุตำแหน่งทางภูมิศาสตร์ของชุมชนได้อย่างน่าอัศจรรย์ ในเชิงวิศวกรรม หมาหน้าเซเว่นคือผู้เชี่ยวชาญด้านการไหลเวียนของอากาศ หรือ Airflow Expert ระดับด็อกเตอร์ มันรู้พิกัดที่แม่นยำระดับมิลลิเมตร ว่าต้องนอนตรงไหน เซ็นเซอร์ประตูถึงจะจับสัญญาณได้ และแอร์เย็นๆ จะพุ่งมาปะทะพุงพอดี โดยที่ประตูไม่หนีบหาง และไม่รบกวนการเดินเข้าออกของมนุษย์มากจนเกินไป หรือบางทีก็รบกวน แต่ใครจะกล้าว่า นอกจากตากแอร์ฟรีแล้ว มันยังทำหน้าที่เป็นรปภภาคสมัครเล่นที่มีสัญชาตญาณแม่นยำกว่ากล้องวงจรปิด สังเกตไหมครับ ว่ากับลูกค้าทั่วไปมันจะไม่เห่า แต่ถ้ามีคนเมาหรือคนที่มีพิรุธเดินมา มันจะลุกขึ้นขู่ทันที มันคือเครื่องสแกนกรรมที่มีชีวิตที่คอยคัดกรองความปลอดภัยให้เราแลกกับเศษไส้กรอกเพียงเล็กน้อย และพูดถึงไส้กรอก นี่คือระบบเศรษฐกิจฐานรากที่แข็งแกร่งที่สุดในละแวกนั้น ยอดขายไส้กรอก ลูกชิ้น หรืออาหารเม็ดแบ่งขาย ส่วนหนึ่งมาจากภาษีสังคมที่มนุษย์อย่างเราเต็มใจจ่ายให้พวกนั้น มันช่วยกระตุ้นการหมุนเวียนของเงินในชุมชน โดยที่ตัวมันเองไม่ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มแม้แต่บาทเดียว แต่คุณค่าที่แท้จริงของมันอาจจะอยู่ที่การเป็นนักจิตบำบัดริมฟุตบาทสำหรับคนเมืองผู้โดดเดี่ยวในร้านสะดวกซื้อครับ ในวันที่เราเหนื่อยล้าจากการงาน โดนเจ้านายด่า หรือทะเลาะกับแฟนจนไม่อยากกลับบ้าน การได้นั่งยองๆเกาหาหมาหน้าเซเว่นสัก ห้า นาที มันช่วยฮิวใจได้ดีกว่ายาคลายเครียด มันรับฟังเราบ่นโดยไม่เถียง ไม่ตัดสิน และไม่เอาเรื่องของเราไปนินทาต่อ แววตาซื่อๆของมันที่มองมา เพื่อขอกินทำให้เรารู้สึกว่าเรายังมีประโยชน์ และยังมีคนหรือหมาต้องการเราอยู่ ความสัมพันธ์แบบผิวเผินนี้ กลับช่วยประคองสุขภาพจิตของใครหลายคนไม่ให้พังทลายลงไป หมาหน้าเซเว่นยังเป็นดัชนีชี้วัดความอยู่ดีกินดี และน้ำใจของชุมชนนั้นๆ ได้อย่างดีเยี่ยมอีกด้วยครับ ถ้าคุณไปเจอหมาที่อ้วนท้วนสมบูรณ์ ขนเงางาม นอนหลับปุ๋ย แสดงว่าคนแถวนั้นใจดีและมีกำลังซื้อสูง แต่ถ้าเจอหมาผอมโซ มีแผลเวอะหวะ มันสะท้อนได้ทันทีว่าเศรษฐกิจหรือสังคมตรงนั้นกำลังมีปัญหา มันคือกระจกสะท้อนคุณภาพชีวิตของมนุษย์ในย่านนั้น ว่ามีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่หลงเหลืออยู่มากน้อยแค่ไหน บางครั้งการมีอยู่ของพวกมันก็ทำให้ร้านสะดวกซื้อสาขานั้น ดูมีชีวิตชีวา และดูเป็นไทยๆมากขึ้นด้วย ลองนึกภาพร้านที่สะอาดกริบ ไม่มีหมานอนขวางเลยดูสิครับ มันดูแห้งแล้งและขาดจิตวิญญาณชอบกล ในยุคที่ทุกอย่างต้องรวดเร็ว ต้องเป๊ะ ต้องมีระเบียบวินัยแบบทหาร เจ้าหมาพวกนี้สอนให้เรารู้จักคำว่าช่างแม่ง และการมีความสุขกับสิ่งเล็กน้อยในปัจจุบัน มันนอนขวางทางเพื่อให้เราเดินช้าลง ให้เรามีสติในการก้าวเท้า และให้เรารู้จักแบ่งปันพื้นที่ให้สิ่งมีชีวิตอื่น เราอาจจะมองว่ามันเป็นภาระสังคม เป็นพาหะนำโรค หรือเป็นสิ่งกีดขวางการจราจร แต่ถ้าวันหนึ่งรัฐบาลออกกฎหมายกวาดล้างพวกมันไปจนหมดเกลี้ยงเลย ผมเชื่อว่าความรู้สึกตอนเดินเข้าเซเว่นคงเปลี่ยนไป มันคงเงียบเหงาและขาดสีสันอย่างบอกไม่ถูก พวกมันไม่ใช่หมาจรจับธรรมดา แต่มันคือเพื่อนร่วมโลกที่เลือกทำเลที่อยู่อาศัยได้ฉลาดกว่าเรา และทำหน้าที่เติมเต็มช่องว่างทางความรู้สึกของสังคมเมืองที่แข็งกระด้าง ให้มีความนุ่มนวลลงบ้าง ด้วยการกระดิกหางเพียงเบาๆ แลกกับลูกชิ้นเอ็นเนื้อไม้ละ สิบ บาท ครั้งต่อไปที่คุณต้องเดินเบี่ยงหลบมัน หรือต้องเอื้อมมือไปกดประตูเพราะเซ็นเซอร์จับแต่หมาไม่จับคน อย่าเพิ่งหงุดหงิดเลยครับ คิดซะว่านั่นคือการเคารพเจ้าถิ่นผู้ทำหน้าที่เฝ้ายามกระดึกให้เรา และเป็นเครื่องเตือนใจว่าชีวิตที่มีความสุข คือชีวิตที่กินอิ่ม นอนหลับ และได้รับความรักจากคนแปลกหน้า ขอบคุณที่รับฟัง แล้วเจอกันใหม่ในตอนถัดไปครับ